สวัสดีครับ ผมบีมพรมวงษ์การช่างรับเหมาต่อเติมจังหวัดอุดรนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านนีโอประชาสันติอุดรนะครับผม หลังคาที่ลูกค้าเลือกวันนี้ก็เป็นหลังคาเมทัลชีตตีฝ้าระแนงนะครับ ขาวโบ๊ะ หมายถึงหลังคานะครับผมเป็นกรอบสาม step นะครับผมไฟ แอล อี ดี ติดสองจุด แล้วก็เสาระแนงตกแต่งสองต้นนะครับผมแยกเสาจากตัวบ้านได้สองต้น พร้อมรางน้ำสแตนเลสท่อน้ำทิ้งนะครับผมบล็อกตีนเสากันสนิมเรียบร้อยนะครับผม อ่ามาถึงมุม ปูนะครับผมก็จะเป็นกันศาสตร์นะครับผมใช้เป็นแขนตกแต่งนะครับผมสวยงามมากๆนะครับผม สำหรับเจ้าของบ้านท่านไหนนะครับผมที่กำลังมองหาช่างต่อเติมในจังหวัดอุดรนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่เพจพรมวงการช่างได้ครับหรือโทรเบอร์โทรติดต่อด้านบนได้ครับผมราคาเป็นกันเองครับพูดคุยกันได้ครับผมรับประกันผลงานหนึ่งปีเต็มครับงานสวยงานดีงานมีคุณภาพต้องพรมวงการช่างครับ